เห็นหลายคนออกมาพูดในแนวว่าณตอนนี้รัฐบาลก็พยายามกดดันให้กับทางครอบครัวช่วยให้แรงงานไทยได้กลับไป เพราะว่าเป็นช่วงที่สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะ เข้มข้นขึ้น แต่จริงๆก็ยังขอเป็นความคิดส่วนตัวนะคะ เพราะว่าในกรณีนี้ ตัวเองเป็นคนที่อยู่ในประเทศอิสราเอลเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ 24-25 ปีแล้ว มันต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆ แต่ครั้งนี้มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนเมื่อก่อน มันอาจจะมี การล้มตายค่อนข้างจะเยอะ แล้วมันก็เป็นการที่อิสราเอลไม่ได้ตั้งตัว คือไม่ได้พูดเข้าข้างใครนะคะ เพราะว่าขอบอกตามตรงเลยว่าการสูญเสียของสงครามเนี่ยมันไม่มีอะไรดีทั้งนั้นมีแต่สิ่งที่เสียหาย เพราะว่าอะไรทุกคนย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่าสงครามเนี่ยมันไม่ทำให้อะไรเกิดขึ้นในทางที่ดีหรอก มันมีแต่ต้องเสียใจเสียน้ำตาสูญเสียไปหมด แต่ในการที่ว่าบางครั้งเวลาคนที่ไม่ได้อยู่ในประเทศอิสราเอลแล้วคนที่อยู่ข้างนอกประเทศอิสราเอลบางครั้งคุณก็ไม่เข้าใจหรอกว่า คนที่อยู่ข้างในอ่ะเขารู้สึกแบบไหน ถ้าเกิดว่าเขายังพออยู่ได้เขาก็จะอยู่ต่อ หลายหลายคนที่ได้เข้าไปคุยด้วยนะคะ หลายๆคนที่โทรมาปรึกษาว่า ถามตรงๆกับเขาเลยว่าทำไมช่วงนี้รัฐบาลก็เอาเครื่องบินมารับนะคะ ก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยทำไมถึงไม่อยากจะกลับ ก็เขาก็ตอบมาบอกว่าหนึ่งการที่เขากลับแล้วมันกลับได้อยู่ แต่เขามองเห็นถึงว่าชีวิตของเขา คือชีวิตของคนที่อยู่ข้างหลัง ชีวิตของลูกเขาครอบครัวเขาพ่อแม่เขาอ่ะมันลำบาก เขาก็เลยคิดว่าถ้าเขายังทำงานที่นี่ต่อได้เนี่ยเขาก็จะทนเพียงแต่ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ พยายามที่จะสู้ต่อไป เพราะว่าถ้าตัวเขาคนเดียวเขาเสียสละ แต่ความสบายให้กับครอบครัวและก็ลูกหลานเขาที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มันทำให้เขาอ่ะมีความรู้สึกว่ามันคุ้มกับการเสียสละของเขานะคะ นี่คือจุดหนึ่งที่พอจะเดาสถานการณ์ออก และอย่างตัวครูพี่อามี่เองอ่ะก็อยู่ที่นี่มาค่อนข้างจะนาน ถามว่าทั้งครอบครัวพี่น้องเพื่อนทุกคนอ่ะเขาก็พยายามบอกว่า ให้ออกไปก่อนไหมแล้วค่อยกลับมา แต่บังเอิญว่าเรามาอยู่ในเมืองที่มันไม่ได้มีผลกระทบเท่าไหร่ ก็ยังเป็นเมืองที่อยู่ในภาคกลาง ซึ่ง ตั้งแต่ เกิดเรื่องมาเกือบ 20 กว่าวันเนี่ยก็ยังไม่ได้ต้องวิ่งหลบภัยเลย ก็คือถือว่าเราก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ ถ้าถามว่าคนบ้านนี้เขาระวังเขากลัวไหมให้ขอพูดในหลักความจริงเพราะทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่ปกติ ก็ได้คุยกับลูกค้า ลูกค้าก็บอกเขาก็มีเขาก็หดหู่แต่ก็ทำยังไงได้เพราะว่าเขาเกิดมาในประเทศที่ต้องมีเรื่องที่ต้องขัดแย้งอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยต้องเหมือนยอมรับสภาพในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ว่าเขาก็จะต้องดำเนินชีวิตต่อไป และอีกมุมนึง คนอิสราเอลเองเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นในการทหารของเขาว่ายังไงซะ เขาก็ยัง แข็งแรงพอที่จะปกป้องประชาชนของเขา เพราะทหารของเขาหรือพลเมืองของเขาคนที่สามารถที่จะ ไปเป็นตัวสำรอง หรือไปเป็นพวกหนุนพวกอะไรเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเต็มที่ ส่วนผู้หญิงหรือคนแก่หรือว่าเด็กหรือว่าคนท้องอะไรเนี่ยก็คือเราก็อยู่ข้างหลัง เพราะว่าพวกเขาไปปกป้อง ให้เราอยู่ในที่ที่เซฟ ให้เราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยให้ได้มากที่สุด แต่อีกมุมนึงกับฝ่ายตรงกันข้ามของเราอะ ทำไมยอดตัวเลขของเขาเนี่ย เหมือนว่าเขาตายเยอะกว่าเรา เขาสูญเสียมากกว่าเราจำนวนมาเป็นพันๆเพราะว่าพวกเขาเอาประชาชนของพวกเขาน่ะ มาเป็นเกราะกำบัง แต่ทางฝั่งอิสราเอลเนี่ย เขาทหารปกป้องประชาชน แต่ฝั่งนู้นเนี่ยประชาชนปกป้องผู้ก่อการร้าย เชื่อค่ะว่าชาวปาเลสไตน์เนี่ย หลายๆคนอ่ะเขาก็ไม่ต้องการให้มีหรอกสงคราม เพราะว่ามันมีหลายๆคนที่เคยรู้จัก แล้วเราก็ได้ทำงานกับคน อาหรับ หรือว่ามุสลิม หรือชาติที่มี ความขัดแย้งกับประเทศอิสราเอล ถ้าจะให้พูดดีๆ ถ้าพูดตรงๆไปเลยพวกเขาอ่ะกลุ่มที่คนที่ทำมาหากิน คนที่หาเช้ากินค่ำเขาไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าทุกครั้งที่มันมีการเกิดขึ้น แม้แต่กระทั่ง คนอาหรับที่อยู่ในโซนของประเทศอิสราเอลเขาไม่กล้าจะออกจากบ้านเลย เพราะว่าเขาจะต้องโดนตรวจเยอะมาก เพราะว่าทางฝั่งทหารของอิสราเอลเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะระมัดระวัง แต่ละหมู่บ้านจะต้องมีทหารหรือมีตำรวจหรือมีตำรวจบ้านหรือว่าเป็นคนที่ดูแลในหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านอ่ะก็จะออกมาแล้วเขาก็จะกั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราอ่ะจะขับรถเข้าไปในหมู่บ้านหลังนั้น ถ้าเราเป็นคนที่น่าแปลก แล้วยามที่เขาดูในหมู่บ้านเขาไม่คุ้นเรา เขาก็จะไม่ให้เราไป เขาก็จะต้องตรวจบัตรเราก่อนหรือว่าเขาจะถามเราก่อนว่าคุณจะไปบ้านหลังไหน คุณมีที่ไปไหม ถ้าเกิดว่าเขาเพราะว่ากลุ่มของคนอิสราเอลเนี่ยเขาจะมีบางครั้งเขาจะสังเกตดูว่าพฤติกรรม ของคนที่กำลังขับรถเข้าไปเนี่ยเป็นลักษณะไหน เขาก็จะดูออก อย่างสมมุติว่าอย่างคุณพี่อาร์มี่ขับรถไปเพื่อที่จะไปหาแรงงานหรือว่าอะไรประมาณนี้เราก็ทักทายเขาเราก็บอกเขาว่าชลอมเราก็มาหาใครเราจะไปตรงแคมป์ไหนอะไรเนี่ยเราก็พูดกับเขาปกติเหมือนมีการโต้ตอบเขาก็จะรู้ว่าเราไม่ได้เป็นผู้การร้ายที่จะเข้าไปในเมืองของเขา แต่ถ้าเกิดเป็นคนบางคนเพราะว่าหน้าตาของคนอาหรับกับหน้าตาของคนอิสราเอลถึงแม้มันจะคล้ายๆกันก็จริง แต่บางครั้งสำเนียงมันก็แตกต่างกันสำเนียงการพูดมันก็จะดูออกเลยว่าเป็นไหนเขาก็จะต้องถามหรือไม่ก็บางที่เขาต้องโทรศัพท์ไปถามกับบ้านที่เราจะไปหา หรือคนที่เราจะไปหาเลยว่าเราคุณมีแขกจริงไหมเขาถึงจะปล่อยให้เราเข้าไปได้ อันนี้คือการดูรักษาความปลอดภัยของแต่ละหมู่บ้านณจุดตรงนี้ ถึงบอกว่าบางครั้งทำไมน้องๆแรงงานไทยอ่ะที่เขาไม่อยากจะกลับไปณช่วงบางเขาก็อยู่ในที่ที่อันตรายจนเกินไป ถึงแม้ว่าอยู่ในพื้นที่ที่อันตราย แต่เขาก็เริ่มชินกับการเสียง ไซเรนแล้วเขาจะต้องหลบแล้วเขาก็จะต้องรู้ว่าช่วงไหนต้องหลบช่วงไหนจะต้องอยู่ยังไงเขามีการเข้าใจในการปฏิบัติตัวของเขาอยู่ในระดับหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเหมือนกับตอนนี้ที่ว่ารัฐบาลไทยนะพยายามที่จะให้ทางครอบครัวของแรงงานไทยนะ พยายามพูดแล้วก็ขอร้องว่าให้กลับไปที่ประเทศไทยเถอะ เขามองถึงว่าถ้าเขากลับไปเขาจะเอาอะไรกิน ก็จริงอยู่ว่ารัฐบาลได้ให้เงินคืนกับบางคนที่กลับไป แล้วก็บางคนที่ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเองเนี่ยเขาก็จะให้เงินคืน แต่ไอ้เงินคืนตรงนี้มันก็เป็นการค่าใช้จ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน กับเงิน 15,000ที่เขาได้รับไม่ใช่ว่าทุกคนได้ คนที่ได้ก็คืออยู่ในระยะเวลาของสัญญาจ้างงาน แล้วไอ้คนที่เขามาอยู่ที่นี่ เลยวีซ่าไปแล้ว แล้วคนที่มาอาศัยที่นี่ที่เขาอะอยู่จนเขาคิดว่าถ้าเกิดเขากลับไปแล้วเขาไม่มีโอกาสที่จะกลับมาในประเทศอิสราเอลอีกเลย เพราะเขารู้ว่าเขาอยู่แบบผิดกฎหมายไปแล้ว ถ้าเกิดเขาเกิดกลับไปก็คือทุกอย่างก็ปิดไปหมด เขาก็เลยมีความตั้งใจว่าเขาขออยู่ต่อดีกว่า ในเมื่อมันก็ยังมีคนตั้งไม่รู้กี่ล้านคนยังอยู่ในประเทศนี้ได้ทำไมเขาถึงอยู่ไม่ได้ เขาคิดแบบนี้นะคะ ก็ขออยากให้ทุกคนนะคะเคารพในการตัดสินใจของพวกเขาสักนิดหนึ่งของพวกน้องๆแรงงานสักนิดหนึ่งถามเขาว่าเขากลัวตายไหมทุกคนกลัวตายกันหมดค่ะ ทุกคนกลัวตาย ทุกคนไม่อยากจะตายหรอกแต่ถ้าเกิดว่าการที่เขาจะต้อง เสียตัวเขาเองไปคนหนึ่ง แต่ทำให้คนข้างหลัง ครอบครัวของเขาเนี่ยอยู่ได้แล้วอยู่รอดได้เนี่ย เชื่อเลยว่าหลายคนที่จะสละ ที่จะอยู่เพื่อลำบากตรงนี้ แต่ต้องการให้คนที่อยู่ข้างหลังสบาย มีหลายคนค่ะ ที่ยอมก็เขาคิดว่าโอกาสช่วงนี้แรงงานกลับเยอะก็ไม่มีแรงงานพอนายจ้างอาจจะเพิ่มค่าแรงให้ขึ้น นายจ้างอาจจะมีโบนัสให้ขึ้นเขายอมอ่ะเพราะว่าความจนมันน่ากลัว เขาก็เลยคิดว่าเขาอยู่ดีกว่า เพราะอย่างน้อยลูกเขาครอบครัวเขาก็ยังมีที่มีเงินพอที่จะไปจุนเจือครอบครัว แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนอยากให้ทั้งคนไทย แล้วก็ทั้งรัฐบาลไทยถ้าเกิดมีใครฟังอยู่ก็ช่วยเคารพการตัดสินใจของพวกเขาด้วย อย่าไปฝืนพวกเขา นั่นคือสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาอยากจะอยู่ต่อ เขาก็ได้ตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เขาเลือกถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้น เขาก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะ แค่ขอให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยอวยพรและก็ภาวนา ให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัย ได้กลับที่เมืองไทยในอ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่ และก็ญาติพี่น้องของเราเอง และก็อวยพรให้สงครามนี้ยุติไวๆเพราะว่าน้องๆแรงงานหลายคนก็อยากจะกลับมาทำงาน เพราะรายได้ของประเทศอิสราเอลก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างจะเยอะ และอย่างน้อยคุณภาพชีวิตของพวกเขาก็จะดีขึ้นจากที่รายได้เขาทำมา ขอให้สงครามยุติไวๆค่ะ